ใบสีนี้ทำตั้งแต่ก่อนๆมาเนาะแล้วมันเป็นบักเคยทำมาบักเคยมีแต่ยายมาเนี้ยมาทำนี่ก็มีมาก็เป็นในท้องถิ่นเขานี่ก็เลยใจกัน ใจนัก แล้วก็มีความหมาย จะแต่งงานจะบวชพระ มันต้องมีบายสี ยายก็เห็นในทีวีแล้วก็ยายก็ลองมาทำแล้วก็มาทำในวัดแล้วก็หมู่กรุงเทพมหาน ก็เลยมาติดต่อมาสืบแนวกันเนี่ยนะ ถ้าเขาซื้อมดเขาไปทำนะ 1,000 บาท ทำเองดียายว่าแต่เขาก็ได้ซื้ออุปกรณ์น่ะซื้อจีดอกนะซื้อตองซื้อเข็มมดซื้อตะปูนี่นะ มันก็ประมาณ ลดหย่อนไปนัก เขาก็ต้องมาทำเองเขาก็สอนให้น้าอ่อนเป็นว่าหน้าก็คือน้าอ่อนจะสืบทอดไป ภูมิใจมากเพราะเด็กเขาได้ปันภูมิปัญญาท้องถิ่นจากยายไปน่ะ บ้านเฮานี่น่ะ มันมาได้ซื้อมันมีเก้าก้อยของเฮามีดอกของเฮาเรามีของของเฮาแล้วหมดน่ะเป็นจิตกิจพอเพียงอย่างดีแล้วเขาก็ถ้าสอนน้าอ่อนเป็นอ่อนก็จะทำเองแล้วก็ไม่ได้ซื้ออย่างเราก็จะดียิ่ง